สวัสดีครับ ผมเป็นทีม Design Engineer ครับ จากบริษัท OP Autotech นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับ เรื่องของการทำงานของเครื่องเครื่องนี้นะครับ เครื่องนี้ก็คือชื่อว่า Back and Cushion นะครับ มาดูการทำงานของมันเลยนะครับ การทำงานของมันก็คือหนึ่งเลยนะครับ ก็คือนำ part มาวางนะครับ part ตัวนี้ก็คือจะมี part ที่เป็น cushion แล้วก็ back นะครับสอง part มาประกอบกันนะครับ part ขั้นตอนแรกก็คือนำ part cushion นะครับ มาวางก่อนนะครับ พอวางเสร็จให้เลื่อนตัวนี้มาล็อกนะครับ โดยมี pin ล็อกหนึ่งตำแหน่งนะครับ ฝั่งนี้ก็ขึ้นเลื่อนมาล็อกเหมือนกันนะครับ โดยเลื่อนมาปุ๊บลมจะจ่ายให้ล็อกโดยอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ตรงกลางก็เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เลื่อนมาล็อก ล็อกตำแหน่ง ล็อกตำแหน่งนะครับ อันนี้ล็อก cushion เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็คือเอา part back มาวางนะครับ พอ part back มาวางก็คือจะมีตำแหน่งนี้ที่มันเป็นไกด์ล็อกตำแหน่งอยู่นะครับ พอวางเสร็จปุ๊บ ให้เอา pin ตัวนี้นะครับ เลื่อน pin ตัวนี้เข้ามาปุ๊บลมจ่ายล็อกอัตโนมัตินะครับ ฝั่งนี้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เลื่อนลมจ่ายล็อกอัตโนมัติ พอล็อกครบชุดเสร็จแล้วนะครับ ก็มากดมาเหยียบนะครับ ตัว foot switch ตัวนี้นะครับ เหยียบเพื่อคลายล็อกตัวนี้นะครับ แล้วก็หมุน หมุนไปชน stopper นะครับ แล้วก็เหยียบล็อกอีกครั้งหนึ่งนะครับ พอเหยียบล็อกเสร็จ ให้เอา torque นะครับ มาขันน็อตสองตำแหน่งนะครับ ตัวนี้ขันสองตำแหน่ง พอขันเสร็จนะครับ ก็คลายล็อก เหยียบคลายล็อก หมุน แล้วก็เหยียบล็อกอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มาขันฝั่งนี้อีกสองตำแหน่งนะครับ พอขันเสร็จครบทั้งสี่จุดแล้วนะครับ ก็คลายล็อก แล้วก็หมุนมาตรงกลางนะครับ หมุนมาตรงกลางแล้วก็เหยียบล็อกให้มาอยู่ตำแหน่งตรงกลางนะครับ พออยู่ตำแหน่งตรงกลางเสร็จ ก็คือกด confirm นะครับ กด confirm ที่ปุ่ม operate นะครับ กด confirm ปุ๊บ กระบอกทุกตัวจะกลับ home นะครับถอยกลับ พอกลับเสร็จปุ๊บ ให้กดปุ่ม lifter เพื่อที่จะยกงานขึ้นมานะครับ กด lifter ปุ๊บ lifter ยก พอกด lifter ยกขึ้นมานะครับ part ก็จะขึ้นมาแล้วก็ให้พนักงานหยิบ part ไปยัง process ต่อไปนะครับ แล้วทีนี้พอไป process ต่อไปเสร็จปุ๊บพนักงานก็จะกลับมากด operate อีกรอบหนึ่งนะครับ กดเพื่อให้ lifter ลง แล้วก็ตัว back ข้างหลังถอยเข้ามา ก็คืออยู่ในตำแหน่งที่พร้อมที่จะใช้เซตงานต่อไปนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ การทำงานของเครื่องนี้ก็ขอบคุณครับ